สวัสดีครับเซอร์แป๊ก
สวัสดีครับ
วันนี้ เป็นนัดแรกของเลก2เซอร์แป๊กมีความเห็นยังไงบ้างครับกับลูกทีมของตัวเอง
ก็มัน เด็กๆก็โอเคนะครับ คือมันล้างไป สัปดาห์2สัปดาห์ แล้วก็เกมที่เรา ได้ลงเกมมันอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีเกมเลยก็ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ เพราะว่าเราใช้เด็กเด็กเต็มเต็ม เด็กเด็กเต็ม เด็กๆจริงๆนะครับในการที่เล่นนะเพราะฉะนั้นการลงการเล่นที่ต้องไปเจอพวกเก่าๆก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นครับ
วันนี้เรา ขาดป๊อปกิรติไป
ครับ
นะครับเพราะว่าป๊อปได้ย้ายไปสมุทรปราการละ
ครับ
มีผลกระทบต่อทีมหรือว่ามี balance ของทีมยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่ามีผลกระทบไหมก็มีผลกระทบว่าป๊อปจะเป็นผู้นำของน้องๆนะพอขาดป๊อปไปวิธีรูปแบบวิธีการเล่น ผมก็ปรับเปลี่ยนนะก็คุยกับทีมงานสตาฟโค้ชว่าเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะว่าเราจะต้องเล่นยังไงในเมื่อไม่มีป๊อปกีรติเป็นตัวพักบอลครับผม
ครับนัดหน้าเราต้องออกไปเยือน
ครับ
นะครับมีการวางแผนและเตรียมทีมในเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปล่อยให้น้องๆได้พัก1วันนะครับ แล้วก็ เริ่มซ้อมอีกทีก็วันจันทร์ตอนบ่าย 2ครับ ก็ต้องดูตัวที่ดีในการฝึกซ้อมนะครับ ใครที่พร้อม ใครที่ทำได้ตอนการฝึกซ้อมในการที่เป็น11ตัวจริงนะครับ เพราะว่าเราแข่งวันอาทิตย์ก็สามารถที่จะดูได้ถึงวันศุกร์วันเสาร์ครับผม
ครับผม ขอบคุณมิสเตอร์แป๊กมากนะครับวันนี้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ